แม่จะทำอะไรคะ
โอ้ยดูสิล่ะผลงาน
โอ
อืม้ จะได้ซ่อมหมอนให้เขาแล้วนี่
<laughs> ทุกคน ทุกคนดูผลงานของมัน
ดู
มันแย่งกัน
ศึกแย่งหมอนอยู่แต่ละวันทุกวัน
ศึกแย่งหมอนแย่งทุกวันขาดทุกวันเย็บทุกวันนะครับผม
ไปหาเข็มกับด้ายก่อน
อืม แม่ถึงกับต้องไปหาเข็มกับด้ายมาเย็บเลยทีเดียว ไอตัวแสบ แว่นน่ะนอนแล้วเด้อแว่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลย โอ้ก็เปิดซะกันหน่อยเหรอโอ้จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฮะ
เอาทิ้งก็ไม่ได้
เออเอาทิ้งไม่ได้ เพราะว่าหมอนโปรดหมอนเน่า อืม ลูกนี้เย็บแล้วเย็บอีกนะทุกคน เย็บจนไม่รู้จะเย็บยังไงเนี่ย แล้วก็แตกอีก เย็บแล้วก็เย็บอีก เย็บอีกก็เย็บแล้วอยู่มัน <laughs> ขาดทั่ว <laughs> ขาดทั่วเลย โอ้ดูดิแม่เย็บไปแล้วเนี่ย มันก็ยังขาดอ่ะทุกคน เนี่ย โอ้ ไม่นี่ยิ่งทะลุทะลวงเลย <laughs> อันนี้ไม่ขาด อันนี้ไม่ขาด อันนี้สภาพยังดีอยู่ <laughs> มันจะ มันจะชอบใบนี้นะพี่แว่นอ่ะ ขาดจะเป็นรูปหัวใจเลยทุกคนดู <laughs> โอ้ยน่าอ้วนเลย โอ้ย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  แม่ไปได้เข็มกับด้ายมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> มันหาเวียกให้เจ้าเฮ็ดเนาะ
อืมตัวจะว่าง
อืม
นะ
มันย่านจะว่าง เอ้ย ให้แม่นั่งนำแน่น่ะน้อย
หมอน
แม่สิเย็บหมอนให้ล่ะ เอาปูผ้าให้ไม่ยอมนอน โอ้ยเนาะ
หมอนใครยายหมอนใคร
โอ้ก็เปล่าสักหน่อยแล้วโอ้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนเลย ไม่ดิกไม่แย่งกับเพื่อนอ๋อฝนจะตกเหรอ ลมมาแล้ว
อืม
อุ้ยห่วยห่วยห่วย
นะนั่นค่ะ
ฝนจะตก แว่นเข้ามานอนดีๆลูก
นั่นลุก
แว่นลุกขึ้นมานอนดีๆลูก
นั่น
แว่นขา
ลุก
ลุกเร็ว มาแว่นชินอนนี่แว่นเย็นสบายแม่มาหาหยุงกับแว่นน่ะ อืม หวีขนให้เสร็จไปนอนข้างล่างไง หมอนใครโอ้ยนะ
อืม
โอ้ก็ยังนอนกับแม่ละแบบนี้ดูนะจะมีคนอิจฉาหรือเปล่าโอ้ยแม่รักแม่รักพี่แว่นจังเลยอุ้ยอุ้ยทำไมแม่รักพี่แว่นจังเลย ดูสิทุกคน มันอิจฉามันอิจฉา
หมาหนูมาเนี่ยเข้ามา
โอ้โห โอ้ก็มานอนนี่ลูก โอ้มานอนกับแม่เดี๋ยวแล้วไป แม่แม่นะเจ็บหัวบ้าบ้าแม่มะนาวไม่ยุงก็แว่นเลยแม่นี่เว้ย แม่ก็เย็บหมอนไปที่ละแม่แล้วเว้ย บอกอ้วน
มามาที่เจ็บที่เจ็บ
ว่าแล้ว โอ้ก็มานั่งกับแม่สิลูก โอ้อิจฉาน่ะโอ้ โอ้ก็ไม่ให้ใครมาใกล้แม่เลยเหรอโอ้รักแม่คนเดียวเราไม่ให้ใครรักด้วยเลย โอ้จะเป็นคากนะเออยังจะกลับไปอีกอยู่ยังบ่ยังบ่คักบ่ลูกมันยังบ่คักเลย โอ้ก็ยังโอ้ก็ยังอยากหยุมหัวพี่แว่นอยู่เหรอโอ้เดี๋ยวพี่แว่นเราไปใกล้แม่โอ้ต้องทำร้ายไปก่อน <laughs> ไปหยุมหัวใหญ่เห็นอย่างลูกเอ้ยแม่นิกนอนสบายแล้วพี่ตังก็นอนสบายขึ้นอืดไปแล้วหนึ่ง เอ้ยนะอ้วนนะอ้วนก็ขึ้นอืดแต่ลูกบอกว่าให้เฮ็ดท้องแฝบๆลงเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเขาอ้วนนะ <laughs> โอ้ยแม่เห็นรูเข็มปะอ้าวอันไหนบ้านี่เอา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 มันโมโหแล้ว
ตีกันละ
<laughs> ตีกันก่อนนอน ไม่ได้พิษกันนอนมารับ เอาไปแล้วเว้ย <laughs> แบบนี้โอ้ก็หนีก่อนไปตั้งหลักก่อนแล้วโอ้ไปกินน้ำให้ใจเย็นก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ อืมหมาบ้านนี้มันแนวนี่แหละพี่น้องเอ้ยไม่ได้ตีกันก่อนนอนนอนมาหลับตัวแม่นก็มักอยู่ โอ้คือตาดีแต่วะ เห็นหูเข็มเฉย อุ้ย
ผลงานเธอไม่จะให้เย็บยังไง
<laughs> มาเย็บ
เย็บจนไม่รู้จะเย็บยังไงละ
เอาทิ้งก็ไม่ได้นะทุกคน ถ้าทิ้งก็ต้องไปหาซื้อหมอนมาไว้ให้ใหม่ อืม
ตัวนี้ขนาดซื้อมาใหม่แล้วก็ยังไม่ขอยากทำข่าว
เพราะว่ามันมา อืมมันชอบใบนี้ ใบนี้ชอบมาก
อืม
ใบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ย ไอ้อ้วนเนี่ยมันเอาไปทำให้มันขาด อืม เนาะ แต่มาโอ้น่าไปเฮ็ดห้องแม่นแม่นแม่นไม่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นะ โอ้ฝีมือการเย็บหมอนนะคะทุกคน เออแม่นาง
เย็บแล้วเย็บอีก
แม่นางที่นอนให้ลูกนอนทั้งนอกมันก็ดีแต่ว่า ก็ดีแต่ว่า
แล้วเธอเข้ามา
หืม โอ้จะไปชิคกระช่องเหรอลูกรีบไปเร็วเดี๋ยวฝนมาแล้วลมมาแล้วเมื่อกี้เร็ว
ไปป่า
อืมโอ้มันไปแล้วโอ้ก็จะมาหาแม่แล้ว มาแล้วบอกอ้วนมันอิจฉามันไม่มีผู้ใดไก่แม่มันเด้ อืม ลูกลูกรักลูกรักเอ้ย ลูกชายเพิ่นเอ้ยจะเป็นนะจะเป็นนะเพิ่นน่ะ เอ้ย บ่ได้เด้ไผสิมาไก่แม่เพิ่นได้
กันไว้ก่อน
กันไว้เดี๋ยวมันตีกันแน่นั่น <laughs> อืมแม่นั่นกำลังเย็บหมอนให้เด็กน้อยนะคะทุกคน โอ้ ฝีมือการเย็บหมอนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะครับ
จะทนถึงวันไหน
<laughs> ว่ามันจะว่ามันจะอยู่ได้กี่วัน <laughs> โอ้เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับผมโอ้ยนอลูกแซ่ก็จะแม่นนอ พูดนะไผสิมาไก่แม่เพิ่นได้ ขนาดพี่ตังไก่ก็ยังไปมุดเอาว่าซั่น พูดนะโอ้เนาะโอ้ย
ไปทำค่ะ
ส ใครทำขาดโอ้โอ้กระเป๋าซื้อกันหน่อยเหรอแม่ละโอ้โอ้ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเหรอแม่ละโอ้ โอ้ย งานเข้าแม่เลยนะครับทุกคนเออสีนอนตักแม่ใช่บ่ลูก พี่แว่นไม่เข้าไปนอนในกรงเหรอลูกน้องมันออกมาแล้วนะ แม่นอยากนอนนี่โอ้ยพุ่งอย่างที่ใหญ่แล้ว <laughs> พุ่งอย่างที่ใหญ่แล้ว
นึกว่าหมูเลย
เฮ้ยเออมันก็เหมือนหมูจริงนะ
เหมือนหมูเลย
เนอะมันเหมือนหมูจริงๆนะเนี่ยเอาเอาลองดูสิล่ะอ่ะเหมือนหมูไหมนะ <laughs> หางสั้นๆแม่นหมูโหลดนะ <laughs> อย่ามาบูลลี่โอนะโอ้อย่ามาบูอย่ามาบูบี้แว่นนะแว่นแว่นมามาไงพ่นมาบูบี้แว่นนะ <laughs> หาบูบี้แว่นนะ เอาแว่นนอนเฝ้าแม่ไปเลย เอานอนเฝ้าไปเลยเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาใกล้ โอ้ก็จะนอนสบายสบายตรงนี้เลยเหรอโอ้ ใครจะมาใกล้แม่โอ้โอ้สวบให้หมดเลย <laughs> โอ้
หาไปหาซักหาแมงตัดออกด้วยนะ
ย <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นเลยแล้วโอ้เนาะ โอ้ก็เฝ้าแม่คนเดียวเหรอไม่ให้ใครมาใกล้เลยล่ะ โอ้ สองทุ่มครึ่งเฮ้ยไม่ใช่ทุ่มครึ่งตัวนี้ อืมโอ้เสร็จแล้วหนึ่งลูกนะคะทุกคน โอ้ยยังอยู่นั่นแม่ ทั้งขากัน มันคือหลายแท้ ว่า มันก็หลายโพดเนาะ หุ่นเพิ่นนอนเฝ้าแม่เพิ่นเย็บหมอนเว้ย ไอตัวร้ายนี่แหละ ชอบไปแย่งกับพี่มันก็เลยขาดไง ซ่ามันนั่นเด่นซื่อๆมันเป็นหยังเนาะโอ้เนาะ โอ้ก็จะนอนเฝ้าไว้เลยเหรอเดี๋ยวพี่ว่าเนาะจะมาขโมยนั่งตักแม่ไม่ได้นะ โอ้ยมักลาขึ้นรอแต่ลูก มักลาค่อยขึ้นรอแต่ว่า คนสวยค่อย คนสวยน่ะมันย่ำออกมาเลยคนสวยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีครับ